ท่านอยากจะขี้ลงไปในนี้จริงๆเลย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับผม Atompakon นะครับวันนี้มาเล่นคนเดียวอีกแล้ว เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเพราะไม่มีเพื่อน วันนี้จะมาเล่น พาว อะไรวะ เป็นอ่า ชุดของเล่นทำ soda มั้ง ในรูปแบบของ โถส้วม เย้ อะไรอะ ทำน้ำหวานแล้วก็ให้เราดื่มจากโถส้วม อันมินิอันนี้นะครับ ผมอินเสิร์ตภาพ เย้คือแบบมันก็มีบางทีที่เราหิวน้ำแต่ว่าหากินไม่ได้ ก็เลยไปดื่มจากโถส้วมเจแปนญี่ปุ่นทำมาญี่ปุ่นทำมา อันนี้ได้มาจากร้าน อ่าร้านขนมญี่ปุ่นร้านขนมแปลกๆนะครับจากเซ็นทรัล ร้อยห้าสิบกว่าๆนี่แหละมั้ง เย้ work is work อันนี้ได้มายี่ห้อ อาคาชิจิกะ ชื่อน่ารัก ไปแกะเลยเล่นเลย แกะแกะแกะไอ้เหี้ยแกะอืมมึงจะซิลกันขนาดนี้ อ๋อแนะนำ character ซามูไรเอ่ย โอ้อ่านไม่ออกสักอันแกะเลยแกะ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  อู้เราได้สีฟ้า my favorite color Woo yes โอ้โหอะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอ ร้อยกว่าบาทไม่ให้กูแค่นี้เหรอนี่เรามีอ่านี่ก็จะเป็นชักโครกน้อยแล้วก็โอ้มีแถมสติ๊กเกอร์ yes คุณเราเป็น อ่าเราเป็นประเทศ สหรัฐอเมริกา อเมริกา oh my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  เป็นอ่าน้ำหวานรูปลักษณ์เหมือนแบบเอ่อน้ำอ่ากลูตาไทโอนต่างๆที่ขายตามเพจทั่วไป อ่าสตรอเบอรี่สีฟ้านี่อะไรบลูเบอรี่หรอ ไม่ใช่มั้ง รูปร่างเหมือนอะไรไม่รู้เมลอนเมลอนแกะเลยจ้า yes ฉันต้องการเวลานี้มานานแล้ว โอเค yes แล้วก็ประกอบหุย โอ้ย น่ารักอ่ะอันนี้เป็นโถส้วมนะจ๊ะอ้าวนี่ไม่มีรูนี่ท่วมตันนี่อย่างนี้ได้กระโถนนะจ๊ะ ฝาปิดลงไปก่อน เฮ้ย มันดูไหม กูจะกินจากอันนี้จริงก็มันน่ารักนะแต่แบบ เออแล้วก็อันนี้ลงไป <laughs> โอ้ย cute อ่ะชักโครกปิดไว้กันเองนี่นะแค่นี้แล้วก็ปิดฝาข้างบนวุ๊บ เสร็จแล้ว ฉันคือวิศวกร <laughs> ปวดอึจังเลย อ่าไม่มีที่กดว่ะทำไงล่ะเอออีดอกเอาเครื่องดื่มเนี่ยเอาซองเครื่องดื่มเนี่ย เทลงไปแล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็คนคนแล้วก็ดื่มได้เลย Oh my god คือมันน่ารักอะอยากจะขี้ลงไปในนี้จริงเลย ทีนี้ก็ yes เอาสีชมพู สีชมพู ผสมผสม เพราะว่าวันไหนที่เรากินผักมาเราก็จะอึเป็นสีเขียวนะจ๊ะ นี่ <laughs> เอาอีกได้ไหมใส่อีกได้ไหมรวย เพราะว่าเอ้ยเราเราก็ชอบกินแบบว่าของว่างเงี้ยเราก็ทานแบบว่าที่เป็นสารเคมีลงไปบ้างอย่างเช่นพวกอ่าเบรดเบรดโรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นฟองๆก็เฮ้ยอร่อยดีเหมือน soda ทีนี้เราก็จะ เทน้ำลงไปเราอยากเห็นปฏิกิริยา yes ว้าว โอ้ยคือมันไหลเข้ามา อุ้ย อุ้ยล้นล้นล้นแม่แม่แม่ล้นล้นล้นแม่ ช้อนคนนะจ๊ะ people people เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล้นน่ะ ส้มตาลดูสิ yes สำเร็จประกอบนั้นสำเร็จแม่ต้องภูมิใจในเรื่องนี้ทาดา เย้ เอ้ย เดี๋ยวสิ ลืมอะไรแม่หนู ลืมแปะสติกเกอร์ yes นางต้องแบบมีความสุขตอนเป็นส้มที่มีความสุข Hey you you can't cheat on me ไอ้คิ้ว เอาอีดอกมันลำบากจังเลย น่ารักดูสิ ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวว้า เปื้อนเลยว้าสวยงามแม่เอ้ยสวยงามสวยงามเสร็จแล้วทำไรถ่ายรูป เอาล่ะค่ะทุกคน มาชิมกันเถอะ เสียงอะไรเราจะมาชิมน้ำส้วมกันนะจ๊ะ ดูสิมันเป็นฟองแบบฟอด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 อ่ะ delicious อย่าง รู้สึกแปลกประหลาดอ่ะรู้สึก เอ้ย what ew ew คือมันแบบยังไงอะ คือมันเปรี้ยวมัน มันไม่ใช่ขนมหรอมั้งเนี่ย มันกินได้ปะวะ มันกินได้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นอกจากรูปร่างจะเหมือนโถส้วมแล้วยังรสชาติเหมือนขี้ค่ะ ใช่ค่ะเคยแดกขี้ ใส่แม่งให้หมดนี่แหละค่ะ ให้เหมือนกับวันที่เราแบบ วันที่เราแบบเฮ้ยกินอะไรมาเต็มไปหมดเลย มันต้องเทใส่ตรงนี้หรือเปล่าปะกรณ์ โง่อีกแล้วไปนะจ๊ะไปนะจ๊ะไปนะจ๊ะ ปังดูสิ ฉันจะตั้งชื่อหล่อนว่า แอนดรู มา อืม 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 no รสชาติเหมือนแบบวันที่เราต้องตื่นตอนแบบตีห้ารีบออกไปทำงาน เสร็จงานต่อไปนู่น เสร็จงานต่อไปนี่ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกลับมาดึกดื่นก็ยังไม่อาบน้ำแล้วก็ดมกลิ่นจักแร้ตัวเอง I don't care แล้วก็หลับไปเลย รู้สึกมันตีกันหมดทุกอย่างไว้ว่าอะไร เชฟพาน you love this one เอางี้ดีกว่า เราจะเชิญน้องเรามา ชิมด้วย อันนี้เป็นลูกเทพของเราเองชื่อน้องมิกกี้น้องมิกกี้สวัสดี นี่แล้วคือน้องน้องเขาก็แบบอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ละเดี๋ยวขอคุยกับน้องเขาก่อนนะว่าเขาจะทานอย่างนี้ได้ไหมน้องมิกกี้ครับ น้องบอกโอเค น้องบอกกูแดกขี้ตัวเองยังอร่อยกว่านี้อีกค่ะโอเคครับนั่นก็เป็นรีวิวขนม soda ชักโครกนะครับหาซื้อได้ตามร้านขนมแปลกๆหรือว่าซื้อสั่งตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะอย่าลืม subscribe นะ ไปแล้วเดี๋ยวพาน้องไปเดินเล่น บ๊ายบายบ๊ายบาย